รู้ไหมครับว่า hi five ไม่ได้หายไปไหน แค่คนไม่อยากใช้ เพราะดันเปลี่ยนจากสื่อโซเชียลหาเพื่อน มาเป็นเว็บเกมซะงั้น จากสื่อโซเชียลยอดนิยมต้นยุค สองพัน ที่เคยมีผู้ใช้งานมากกว่า แปดสิบ ล้านคนทั่วโลก ทุกวันนี้กลายเป็นแค่คำดักแก่ มันเกิดอะไรขึ้นกับ hi five กันแน่ มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ถือใจซุ่มผู้เฒ่าหลายหลาย ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากเอเชียธุรกิจ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่น hi5 นี่คือผ่าซากธุรกิจ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับแบรนด์ที่เคยเป็นที่นิยมในอดีต แต่ปัจจุบันได้หายไปแล้วตามกาลเวลาจำได้ไหม ยุคที่เปิดโปรไฟล์แล้วเพลงดังขึ้นแบบนี้ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน แห่หรือแอบส่องว่าใครมาดูโปรไฟล์เราแบบนี้ ว้ายเขินอ่ะใช่แล้วมันคือ hi five แต่เอ๊ะ ตอนนี้มันหายไปไหน งั้นเดี๋ยวเราจะพาย้อนเวลาไปในปี สองพันสาม ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ hi five กัน พร้อมแล้ว ยานจะออกใน สาม สอง หนึ่ง ฮัลโหลวึบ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 วับวับไม่ hi five ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสาม โดยลามู ยาละมันชัย นักธุรกิจชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดีย ที่จบการศึกษาจาก University of Illinois at Urbana-Champaign สำหรับคนที่ไม่รู้จัก hi five มันก็คือเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างโปรไฟล์ส่วนตัว แชร์รูปภาพ และติดต่อกับเพื่อนๆได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ hi five ไม่ได้เริ่มต้นมาเพื่อแข่งกับ Friendster หรือ MySpace สองโซเชียลมีเดียรุ่นเดอะแบบตรงๆ แต่กลยุทธ์ของยาละมันชัย คือมุ่งเน้นการตลาดต่างประเทศ ที่ยังไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กยักษ์ใหญ่เข้าไปทำการตลาด พูดง่ายๆ คือเน้นไปปล่อยของในตลาดที่ยังไม่มีเจ้าถิ่นนั่นแหละครับทำให้ได้ฐานลูกค้าใหม่ๆเยอะขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่ Facebook กำลังเติบโตในแค่มหาวิทยาลัยอเมริกา แต่ hi five กลับเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศอย่างเม็กซิโก เปอร์โตริโก ไทย โรมาเนีย มองโกเลีย และหลายประเทศในลาตินอเมริกา อีกจุดที่น่าสนใจคือ hi five ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการระดมทุนมหาศาลเหมือนสตาร์ทอัพอื่นๆ แต่ยาละมันชัยใช้เงินส่วนตัวลงทุนไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ เพื่อพัฒนาเว็บไซต์ในช่วงแรก นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า bootstrapping ในโลกธุรกิจ เป็นการเริ่มต้นธุรกิจโดยใช้เงินทุนส่วนตัว โดยไม่พึ่งนักลงทุนภายนอก ซึ่งก็มีข้อดีคือ คุณมีอิสระในการตัดสินใจเต็มที่ แต่ก็มีข้อเสียคือเงินทุนจำกัด และถ้าธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็อาจจะเจ๊งจนหมดตัวได้ แต่ความเสี่ยงนี้ก็คุ้มค่าสำหรับยาละมันชัย เพราะหลังจากมันเปิดตัวได้ไม่นาน hi five ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว และในปี สองพันเจ็ด ก็ได้ระดมทุน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ จากโม เดวิดโดเวนเจอร์ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นครับ ถ้าคุณคิดว่า hi five เป็นแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กเล็กๆ คุณคิดผิด
ผมไม่เล็กนะครับ
เพราะในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด hi five คือหนึ่งในเว็บไซต์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก ตามข้อมูลจาก Comscore และ Alexa ในปี สองพันเจ็ด hi five ถูกจัดอันดับให้เป็นเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลก รองจาก MySpace และ Facebook เท่านั้นครับ มีผู้ใช้งานมากกว่า แปดสิบ ล้านคนทั่วโลก และมีผู้เข้าชมเว็บไซต์มากกว่า หกสิบ ล้านคนต่อเดือน เรียกได้ว่าถ้า hi five เป็นประเทศ ก็คงจะมีประชากรมากกว่าประเทศไทยซะอีกครับ <laughs> แล้วอะไรที่ทำให้ hi five ประสบความสำเร็จขนาดนั้น มีปัจจัยหลักๆอยู่ สอง ข้อครับ หนึ่ง การแปลภาษา hi five เป็นหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กแรกๆ ที่มีการให้บริการในหลายภาษา ทำให้เข้าถึงผู้ใช้งานทั่วโลกได้ง่ายกว่า Facebook ในตอนนั้นครับ สอง การปรับแต่งโปรไฟล์ hi five ให้อิสระในการปรับแต่งมากกว่า Facebook มาก คุณสามารถใส่เพลงประกอบ ภาพพื้นหลังแบบ glitter ปรับแต่งสี และอื่นๆอีกมากมาย แหมแหมแหม นี่มันยุคทองของโปรไฟล์ที่เต็มไปด้วย glitter และเพลง autoplay ที่เปิดดังละสิ ถ้าเปิดเว็บแล้วเพลงดังขึ้นมาแบบนี้ นั่นแหละคุณกำลังอยู่ใน hi five ของใครสักคน ในแง่ธุรกิจ hi five สร้างรายได้หลักจากการโฆษณา และมีโมเดลที่น่าสนใจมากก็คือ Coin ซึ่งเป็นสกุลเงินเสมือน ที่ผู้ใช้งานสามารถซื้อด้วยเงินจริง และใช้เงินซื้อของเสมือนในแพลตฟอร์มได้ นี่เป็นกลยุทธ์ freemium แบบแรกๆในโลกโซเชียลมีเดีย คือให้บริการพื้นฐานฟรี แต่มีบริการพิเศษ หรือไอเทมพิเศษที่ต้องจ่ายเงิน ซึ่งปัจจุบันเรามักจะเห็นโมเดลนี้ในเกม และแพลตฟอร์มออนไลน์มากมายครับ ว่าแต่ใครเคยซื้อ coin หรือไอเทมเสมือนใน hi five บ้างครับ หรือแม้แต่แพลตฟอร์มอื่นๆ อย่าง TikTok หรือเกมออนไลน์ ก็เม้นบอกกันหน่อยเด้อ นอกจากนี้ hi five ยังได้รับเงินลงทุนเพิ่มอีก สิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันแปด ทำให้บริษัทมีมูลค่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงมากครับสำหรับบริษัทอินเทอร์เน็ต แต่รู้ไหมครับว่าความสำเร็จนี้อยู่ได้ไม่นาน เพราะฟองสบู่กำลังจะ แตก ปี สองพันแปด เป็นปีที่ Facebook เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับ hi five ถ้าเปรียบเทียบเป็นการแข่งขันกีฬา hi five กำลังนำอยู่ในหลายประเทศ แต่แล้ว Facebook ก็วิ่งแซงหน้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจ โดยเฉพาะหลังจากที่ Facebook เปิดให้บริการในหลายภาษามากขึ้น แต่ปัญหาที่แท้จริงของ hi five ไม่ใช่แค่การแข่งขันกับ Facebook เท่านั้นครับ แต่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกในปี สองพันแปด มันคือช่วงเวลาที่ระบบการเงินของโลกล่มสลายอย่างหนัก โดยเฉพาะในอเมริกา ซึ่งส่งผลกระทบลามไปทั่วโลก คนตกงาน ธนาคารล้ม บริษัทใหญ่เจ๊ง ตลาดหุ้นดิ่งลงแบบน่าตกใจ และนี่เองที่ทำให้งบโฆษณาออนไลน์ ที่เป็นรายได้หลักของ hi five ลดลงอย่างมาก ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิกฤตครั้งนี้ ก็กดตัว ไอ ตามไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของ Perfect Storm ในโลกธุรกิจ คือเมื่อเกิดปัจจัยลบหลายอย่างขึ้นพร้อมกันทำให้บริษัทต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่โดยรายได้จากโฆษณาที่ลดลง และการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น hi five จำเป็นต้องปรับตัวครั้งใหญ่ และนี่คือจุดที่ทำให้ hi five ตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งสำคัญ ในปี สองพันเก้า hi five ประกาศเปลี่ยนทิศทางจากโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเป็นแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ ซึ่งในทางทฤษฎีฟังดูเป็นความคิดที่ดีครับ เพราะตลาดเกมออนไลน์กำลังเติบโต และ hi five มีฐานผู้ใช้งานอยู่แล้ว แต่การเปลี่ยนทิศทางครั้งใหญ่นี้นำมาซึ่งปัญหาหลายอย่าง เช่นการสูญเสียตัวตน ผู้ใช้เดิมที่ชอบ hi five ในฐานะโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เริ่มรู้สึกว่าพื้นที่ของพวกเขากำลังถูกเปลี่ยนไป การแข่งขันใหม่ในตลาดเกมออนไลน์ hi five ต้องแข่งกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งอย่าง Zynga และ โอ เอ็ม จี Pop ขาดประสบการณ์ ทีมงาน hi five ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเกมมากนักทำให้คุณภาพของเกมไม่สามารถแข่งขันกับผู้เชี่ยวชาญในตลาดได้ เหมือนกับตอนที่ร้านกระเพราดังๆ อยู่ๆก็เปลี่ยนมาขายผักบุ้งไฟแดงซะงั้น ลูกค้าก็งง แถมรสชาติยังสู้ร้านอื่นที่ทำมานานแล้วไม่ได้อีก ในทางธุรกิจนี่เรียกว่า Pivot หรือการเปลี่ยนทิศทางธุรกิจครั้งใหญ่ ซึ่งบางครั้งก็ประสบความสำเร็จ เช่น Instagram ที่เริ่มต้นจากแอปแชร์ location แล้วเปลี่ยนมาเป็นแอปแชร์รูปภาพ แต่บางครั้งก็ล้มเหลว เหมือนกรณีของ hi five เป็นต้นครับ แล้วคุณคิดว่า hi five ควรเปลี่ยนทิศทางเป็นอย่างอื่นดีไหม หรือควรยืนหยัดเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่อไป แชร์ความคิดเห็นกันหน่อยเด้อ ไม่จิกหรอก ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนทิศทางไปสู่แพลตฟอร์มเกม ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จำนวนผู้ใช้งาน hi five ลดลงอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันสิบ แม้ว่า hi five จะยังมีผู้ใช้งาน ห้าสิบ ล้านคน แต่ส่วนแบ่งการตลาดกลับหดหายไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงนี้เองที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับผู้บริหาร โดยลามู ยาละมันชัย ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ คนแรก ได้ลาออกจากตำแหน่ง และบิล กอสแมน เข้ามารับตำแหน่งแทน กอสแมน พยายามปรับทิศทางอีกครั้ง โดยมุ่งเน้นไปที่เกมที่มีรูปแบบเฉพาะตัวมากขึ้น รวมถึงเกมการพนันเสมือนจริง ที่ไม่ได้ใช้เงินจริงอะนะ แต่ความพยายามนี้ก็ไม่สามารถกู้สถานการณ์ได้ ในแง่ธุรกิจ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Death Spiral หรือวงจรแห่งความล้มเหลว เมื่อบริษัทประสบปัญหา แทนที่จะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ กลับพยายามเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ จนสูญเสียความน่าเชื่อถือและฐานลูกค้าครับ นี่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับธุรกิจทุกประเภทว่า บางครั้งการยึดมั่นในจุดแข็งเดิม และปรับปรุงให้ดีขึ้น อาจจะดีกว่าการเปลี่ยนทิศทางไปทำอะไรที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของตัวเอง และแล้วในปี สอง องพันสิบเอ็ด จุดจบของ hi five ก็มาถึง เมื่อบริษัทถูกซื้อไปโดย Tags ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เน้นการหาเพื่อนใหม่มากกว่าการติดต่อกับเพื่อนเก่า มูลค่าการซื้อขายไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการครับ แต่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่ามูลค่าสูงสุดของ hi five ที่เคยสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์มาก ภายหลังการเข้าซื้อกิจการ Tags ได้รวม hi five เข้ากับแพลตฟอร์มของตัวเอง และในปี สองพันสิบสี่ Tags ได้ควบรวมกับ MeetMe กลายเป็นบริษัท The Meet Group และในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ถูกซื้อต่อไปโดย ProSieben Z Point One Media ของเยอรมนี โดยแบบนี้ก็เหมือนการแต่งงานหลายรอบนั่นแหละครับ แต่งจนจำนามสกุลล่าสุดไม่ได้แล้ว อันนี้ล้อเล่นนะฮะ วันนี้ถ้าคุณลองเข้าไปที่ ไฮไฟว์ ดอท คอม คุณจะพบว่ามันยังคงมีอยู่ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย MeetMe ที่เน้นการหาเพื่อนและคู่เดทใหม่ๆ ไม่ได้มีเอกลักษณ์ของ hi five ในยุครุ่งเรืองเหลืออยู่แล้วครับ เรื่องราวของ hi five เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากครับสำหรับธุรกิจเทคโนโลยี และสื่อโซเชียลมีเดีย เราสามารถสรุปบทเรียนสำคัญได้ดังนี้ First Mover Advantage ไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไป hi five เป็นหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกๆแต่กลายเป็นผู้บุกเบิก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะครองตลาดได้ตลอดไป ถ้าคู่แข่งมีผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า และกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งกว่าครับ การปรับตัวต้องไม่ทิ้งจุดแข็งเดิม การที่ hi five เปลี่ยนจากโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเป็นแพลตฟอร์มเกม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเกินไปทำให้สูญเสียฐานผู้ใช้เดิมโดยไม่จำเป็น บางครั้งการปรับปรุงต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้ว อาจจะดีกว่าก็ได้ครับ ความสำคัญของเงินทุน ในขณะที่ Facebook ระดมทุนได้มหาศาล hi five มีเงินทุนที่น้อยกว่ามาก ทำให้มีข้อจำกัดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครับ การรักษาอัตลักษณ์ที่ชัดเจน hi five มีจุดเด่นในเรื่องการปรับแต่งโปรไฟล์และความเป็นนานาชาติ แต่เมื่อพยายามเป็นทุกอย่าง ก็กลายเป็นว่าไม่โดดเด่นในเรื่องใดสักเรื่องเลย เหมือนกับคนที่พยายามเล่นดนตรีทุกชิ้นในวงออเคสตรา แต่สุดท้ายก็เล่นได้ไม่ดีสักชิ้นครับ และอย่างสุดท้ายคือความสำคัญของการฟังผู้ใช้งาน การที่ hi five เปลี่ยนทิศทางไปสู่เกมโดยไม่คำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้งานเดิม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการไม่ฟังเสียงลูกค้าก็สามารถนำไปสู่ความล้มเหลวได้ครับ แล้วคุณคิดว่าถ้า hi five ยังอยู่ในตลาดแบบเต็มตัวในปัจจุบัน พวกเขาควรมีรูปแบบอย่างไร ถึงจะแข่งขันกับ Instagram TikTok หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยุคใหม่ได้ เรื่องราวของ hi five เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับนักธุรกิจ นักลงทุน และผู้ที่สนใจในวงการเทคโนโลยี ว่าแม้แต่บริษัทที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก็ยังสามารถล้มลงได้ หากไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผมเลยจะจัด tier list เรื่องราวของ hi five อยู่ที่ tier ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง แล้วคุณล่ะ มีประสบการณ์ยังไงบ้างกับ hi five คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย และเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเอเชียธุรกิจ อย่าลืมจิกไลค์จิกติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ